สวัสดีค่ะ Hello my friend, welcome to MadamLin lifestyle มาดามหลินนะคะ คลิปนี้ก็มาอีกแล้วนะคะ พัสดุนะคะ คราวนี้นี่มาจากบริษัทรับขนส่งนะคะ ยี่ห้อ Ninja Van นะคะ เขาก็จะมีเป็นใบปะหน้านะคะ บอกว่า ผู้ส่งเนี่ยมาจาก ดับเบิลยู เอ เอช Ocean นะคะ ก็คืออันเนี้ยมันเป็นผู้ค้าขายนะคะ แต่คนที่สั่งของมาให้มาดามจริงๆนะเป็นเพื่อนสมัยเรียนมัธยมนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเนาะว่าข้างในนี้จะเป็นอะไรนะคะ ก็เสียงพัดลมเสียงถ้ามีเสียงรบกวนเดี๋ยวมาดามจะขออนุญาต อัดคลิปอัดไมค์แทนนะคะ อันนี้เรามาแกะกล่องกันเลยนะคะ นะคะ แกะกล่องกันเลยนะคะ กล่องนี้ก็น้ำหนักรวมนี่ไม่ได้บอกมา เอ่อ น่าจะประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ในนี้ก็จะมี สิ่งของอะไรเรามาลุ้นกันเลยนะคะ เป็นเสบียงอาหารจากเพื่อนนะคะกลัว มาดามหลินนี่ จะ ลำบากในการออกไปเนาะมีความเสี่ยงนะคะ ในช่วงยุคโควิดระบาดนะคะ ก็ เลยสั่งของนะคะ เป็นเสบียงอาหารเป็นของแห้งมาให้นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันเนาะ มา นี่แทนแทนมันคือ เดี๋ยวนะคะ มันคืออะไรบ้าง แทนแทนแทน เป็นปลาทูนะคะปลาทูเค็มเนาะ แต่แทนแทนนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ ปลานะคะปลาแดดเดียวนะคะ อ่าสองชิ้นแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ปลาหวานนะคะปลาหวานนะคะ แล้วก็เป็น กุนเชียงอีกแล้วกุนเชียงนะคะกุนเชียงเอ่อ เชือกส้มนะชื่อชื่อว่ากุนเชียงเชือกส้มนะ เป็นยี่ห้อปึ้งงีเชียงโคราชนะคะปึ้งงีเชียงของฝากจากโคราช แล้วก็อันนี้ห่อนะคะ ห่อกันกระแทกนะคะ เอออะไรเอ่ยห่อกันกระแทกเดี๋ยวมาดาวอ่านอ่านใบปะหน้าเขานะคะเขาบอกว่าปึ้งงีเชียงกุนเชียงนะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่งห่อเนาะ ปลาจิกโกใหญ่ช่อนทะเลแห้งนะคะสามตัวนะคะก็คือ อันนี้นะคะปลาจิกโกใหญ่ <laughs> ช่อนทะเลแห้ง อันนี้คือกุนเชียงนะคะแล้วก็ ปลาย่างเหลืองโรยงานะคะ อันนี้แน่เลย นะคะปลาย่างเหลืองโรยงานะคะเพราะมันมีงาโรยอยู่นะคะ อร่อยนะคะแล้วก็ปลา ทูหอมปลอดสารเคมีสี่ตัวนะคะ นี่ปลาทูหอมนะคะ อันนี้ก็คือ เขาบอกว่าเป็นปลาจิ้งจังนะคะ ปลาจิ้งจังเป็นปลาทางใต้นะคะ ซึ่งมันเป็นปลาที่มาดามหลินเคยมีโอกาสได้กินตอนไปทำงานอยู่ภูเก็ตนะคะ ภูเก็ตนี่จะเป็นแหล่งที่เมนูอาหารปลาจิ้งจังนะคะ เป็นทะเลภาคใต้เนาะ เอาไปใส่แกงไตปลาก็ใส่ปลาจิ้งจังนะคะ นี่ปลาจิ้งจังนะคะ อ๋อ อันนี้คือพร้อมทานได้เลยเนาะ เขาลักษณะอบมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เดี๋ยวเราแกะนะคะ กันกระแทกมาอย่างดีเลยนะคะ อันนี้เอาไปใช้ต่อได้นะ เวลาเราจะบรรจุของนะคะ ที่มันมีความบอบบางนะคะ เราใช้ตัวเม็ดบับเบิ้ลตัวนี้นะคะ หุ้มห่อนะคะ มันก็จะกันแตกเสียหายได้นะคะ นี่ไง นี่นะคะ ปลาจิ้งจังนะคะ มีงาด้วยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นพัสดุที่สั่งของเป็นลักษณะว่าสั่งไปที่ร้านแล้วให้ร้านส่งมาหาผู้รับโดยที่อาจจะไม่ใช่เป็นเป็นที่อยู่ของผู้ส่งนะคะ เออผู้สั่งสินค้านะคะ ก็เพื่อนสมัยมัธยมนะคะ ชื่อหมูนะคะ เอ่อขอบคุณมากเลยนะคะ เพื่อนหมูเรานะคะ น่ารักมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณในความมีน้ำใจนะ เห็นเพื่อนอยู่ในสถานการณ์ลำบากนะคะ ก็อุตส่าห์ส่งเสบียงอาหารแห้งมาให้นะคะ เป็นของที่ส่วนใหญ่เป็นพวกเอ่อของแห้งทะเลนะคะ เดี๋ยวก็มาดามหลินก็จะทยอยรับประทานนะคะ ประทังชีวิตช่วงนี้นะคะ อย่างประหยัดและอดออมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะมิตรภาพ เอ่อเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนก็ดีนะคะ แล้วก็คลิปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นน้องสาวแท้ๆนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขนะคะ ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองห่างไกลจากโควิดโรคร้ายนะคะ ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ทั่วไทยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ ดูแลตัวเองล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็ใส่แมสนะคะ ถ้าจะออกไปข้างนอกนะคะ เวลาพัสดุมาใส่แขนยาวปิดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็วิธีการนะคะ อาจจะให้เจ้าหน้าที่เขาวางของไว้หน้าบ้านนะคะ แล้วเราก็ใส่ถุงมือไปเก็บมานะคะ ถ้าเราไม่มีถุงมือนะคะ เวลาเราจับกล่องพัสดุมาแล้ว เราต้องรีบไปล้างมือด้วยสบู่ฆ่าเชื้อนะคะ หรือสบู่ธรรมดาก็ได้แต่ล้างบ่อยๆ แล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปมาจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วเราก็ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย see you again ขอบคุณมากค่ะ